ถ้าคุณจำเป็นต้องมีรองเท้าวิ่งเพียงคู่เดียวที่เป็นรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนหรือแผ่นเสริมอุปกรณ์ต่างๆ คุณจะเลือกคู่ไหน สำหรับผมคู่นี้ครับ ASICS Superblast สวัสดีครับ พบกับผมเล็กและช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ก็จะพูดถึงรองเท้าคู่นี้ครับ ASICS Superblast ผมจะพูดถึง รองเท้าคู่นี้ว่าทำไม ถูกพูดถึงกันเยอะในปีที่แล้วนะครับ มันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ทั้งที่เป็นรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าได้รับความนิยมสูงนะครับ โอเคครับ เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ผมขอพูดถึงสเปคของคู่นี้ก่อนนะครับ ว่าเขา ดีไซน์มายังไง แล้วก็ใช้วัสดุอะไรกันบ้างนะครับ ก็ เรามาเริ่มที่ผ้า upper นะครับ ก็เป็นผ้า ยืดนะครับ ชั้นเดียวตรงนี้ก็ระบายอากาศได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับ เชือกรองเท้าเป็นแบบเชือกยืดนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะแบนนะครับ ยืดตัวได้ดี ลิ้นรองเท้าเขาออกแบบคู่นี้มาเป็นลิ้นบางนะครับ แล้วก็มีนวมบุตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ส่วน ที่เป็นเจาะรูไว้ระบายอากาศ ลิ้นรองเท้าตรงนี้เป็นวัสดุที่ให้ความรู้สึก นุ่มนะครับ บางแต่ว่านุ่ม สบายเท้า แล้วก็ รูร้อยเชือกก็จะมี ช่อง runner loop มาให้นะครับ ในส่วนของ นวมบุข้อเท้าก็ทำมาดีนะครับ ของคู่นี้เขา ค่อนข้างหนาแล้วก็ให้มาโดยรอบมีหูดึง บริเวณท้ายของรองเท้าในส่วนของ ชิ้นส่วนโครงตรงนี้เป็นโครงพลาสติกล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ คือโดยรวมเนี่ยชิ้นส่วน ด้านบนเนี่ยครับมันใส่แล้วมันสบายเท้าวัสดุเขาดีนะครับ มีนิดนึงในส่วนของ ลิ้นรองเท้า เป็นผ้ายืดตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อติดอยู่กับตัว โครงรองเท้าด้านในครับ ส่วนแผ่น insole ของคู่นี้เป็นแผ่น โฟมนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีโฟมมีความนุ่มนะครับ ก็เวลาใส่เข้ากับ รองเท้าแล้วก็เวลาเราสวมใส่เนี่ยจะรู้สึกสบายนะครับ ในส่วนของ โฟมนะครับ โฟมคู่นี้เป็นโฟม2ชั้นประกบกันนะครับ ด้านบนจะเป็นโฟม top ชื่อ Turbo นะครับโฟม FlyteFoam Turbo นะครับ character ของมันเนี่ยมันจะมี ความรู้สึกที่ เบานะครับ แล้วก็โปร่งแล้วก็ แน่นนะครับแล้วก็เด้งนะครับเป็นโฟมที่ ยุบตัวไวแล้วก็คืนตัวเร็วนะครับใน โฟมตัวนี้เนี่ยจะใช้ในกันใน ถ้าผมจำไม่ผิดในรุ่นในซีรีส์ของ Meta Speed นะครับที่เป็นตัวแข่งนะครับพวก Edge Plus Sky Sky Plus นะครับแต่ว่าใน รองเท้าพวกนั้นเนี่ยโฟมจะมีความแน่นกว่าคู่นี้นะครับคู่นี้เนี่ยเขาเซ็ตโฟมมาให้มันแน่นน้อยลงนะครับแต่ก็ยังมีความ เด้งเหมือนเดิมนะครับคือมีความโปร่งเบา แน่นพอสมควรนะครับไม่ได้ว่า แข็งอะไรมากนะครับคือมันให้ความรู้สึกที่วิ่งแล้วสบายมัน คือมันแน่นระดับหนึ่งแล้วก็เวลามันยุบตัวนะครับแล้วก็มันก็เด้งคืนส่งไปเลยมันไม่ รอยุบตัวนะครับก็ ถือว่ามีแรงสะท้อนกลับไปที่ดีนะครับ โฟมด้านล่างนี่คือน่าจะเป็นโฟมรอง top นะครับ น่าจะเป็น Blast Plus นะครับโฟมตัวนี้เขาใส่มาให้ยาวตั้งแต่ หน้าเท้านะครับไปจนถึง ส้นเท้าเลยโฟมตัวนี้จะมีความรู้สึกที่นุ่มนะครับ นุ่ม แน่นนะครับนุ่มแน่นหนึบ โฟมตัวนี้จะรองรับ แรงกระแทกด้านล่างนะครับแล้วก็จะให้ความรู้สึกว่า มันไม่ แน่นจนเกินไปนะครับคือบางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโฟม ด้านบนเนี่ยมันแน่นกว่านะครับมันโปร่งมันแน่น แต่ด้านล่างเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่นุ่มกว่าก็คือเป็นการผสมผสาน โฟมทั้งสองตัวในคู่นี้นะครับผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ลงตัวนะครับคือรองเท้ามีความ เบา นุ่มแน่นเด้ง firm คือในคู่นี้คู่เดียวมันมีความรู้สึกที่ เยอะนะครับคือ feel มันค่อนข้างหลากหลายในคู่เดียวนะครับมีความซับซ้อนก็ สำหรับผมแล้วเป็นคู่หนึ่งอะที่ว่ารีวิวยากพอสมควรเพราะว่า character ในตัวมันเยอะนะครับผมมี เขียนสคริปต์ไว้ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคู่นี้แล้วก็ ใช้เวลา ในการ ทำความเข้าใจทำความรู้จักกับมันพอสมควรนะครับอ่ะชิ้นส่วนต่อไปเป็น แผ่นคาร์บอนไม่มีนะครับคู่นี้ตัดไปเลยแล้วก็เป็นยางเอาโซเขาวาง pattern ของยางเอาโซนประมาณนี้นะครับก็ มีความทนทานระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ว่าทนทานมากแต่ก็ถือว่าโอเคในระดับ 400-500 กิโลเมตรอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหานะครับยึดเกาะอะไรได้ดีนะครับ ต่อไปขอพูดถึงเรื่องไซส์และน้ำหนักนะครับ คู่นี้ที่ผมใช้เป็น 10 US นะครับ 28 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 245 กรัมครับ ส่วนการเลือกไซส์เนี่ยตรงไซส์ได้เลยครับ ไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนราคาป้ายของคู่นี้คือ 7,700 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาลงมาแล้วอยู่ที่ประมาณ 4,000 กลางๆ ไปจนถึง 5,000 กลางๆนะครับ คือราคารองเท้าของคู่นี้เนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับ คือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นที่ถูกพูดถึงว่าทำไมเขา ทำรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนไม่มีแผ่นเสริมอะไร แต่ว่า ขายในราคา เกือบเกือบ super shoe หรือว่าแพงกว่า super shoe บางคู่นะครับ คือค่อนข้างที่จะถูกพูดถึงมากนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับมันก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมรองเท้าคู่นี้มัน ถูกพูดถึงแล้วก็ตั้งราคาไว้สูงนะครับ คือจากการสวมใส่ของคู่นี้เนี่ยผมคิดว่ารองเท้ามันถูกตั้งให้มาเป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับ แต่ว่าด้วยสเปคอะไรของมันสูงนะครับ เกิน Daily Trainer ทั่วไปเนี่ยแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเรียก หรือผมเองนะครับ ผมไม่เรียกคู่นี้ว่าเป็น Daily Trainer นะครับ แต่ว่าผมจะเรียกมันว่าเป็น Super Lightweight Daily Trainer นะครับ คือมันเป็น รองเท้า Daily Trainer ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีสเปคโฟมอะไรที่มัน สูงนะครับ รองเท้าคู่นี้มีหน้ากว้างพอสมควรนะครับ การสวมใส่ก็ถือว่าสบายนะครับ พวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่มาในรองเท้าคู่นี้คือ ให้ความรู้สึกสบายเท้านะครับละมุนเท้ามันไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ว่าผมรู้สึกว่ามัน บาดเสียดสีกัดเท้านะครับ คือสวมใส่สบายมากครับ feel ของรองเท้าในการ ใส่เดินใส่วิ่งอะไรเนี่ยคือผมขอพูดรวมๆเลยคือมันเป็นรองเท้าที่ทำออกมาครอบคลุมการใช้งานนะครับ คือ เราใส่วิ่งได้ตั้งแต่ วิ่ง pace ช้าๆ ไปจนถึงวิ่งเร็วนะครับ รองเท้าตอบสนองดี ตั้งแต่ pace ช้าไปจนถึง pace เร็วนะครับ คือเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆ คือทำออกมาได้โหใช้งานได้กว้างและก็หลากหลายนะครับ เราจะเอาไปใส่เดิน ใส่วิ่ง ใส่ลำลอง ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่เข้าฟิตเนส ใส่ทั้งวันอะไรเนี่ยผมถือว่า ทำมาได้ดีมากๆเลย คือเป็นรองเท้าที่น่าใช้มากๆเลย แล้วก็ไม่แปลกใจที่ว่าทำไมรองเท้าคู่นี้ถึงได้รับ ความนิยมนะครับ ถึงแม้ว่าค่าตัวมันจะรุนแรงนะครับ คือทำออกมาได้ดีมากนะครับอ่ะต่อไปขอพูดถึง feel ในการวิ่งนะครับนิดนึงคือที่ผมบอกไปว่ามันวิ่งช้าได้วิ่งเร็วได้ใช่ไหมครับ คือวิ่งสั้นวิ่งกลาง วิ่งกลางๆ10 20 กิโลอะไรเงี้ยหรือวิ่งไกลระยะ full อะไรเงี้ยคือ มันทำได้หมดเลยอ่ะคือมันให้ความสบายมันให้ประสิทธิภาพที่ว่า เราสามารถใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ feel ของมันเนี่ยเวลาเราวิ่งอะไรเนี่ยมันจะ รู้สึกว่ารองเท้าไม่ได้ถึงกับนุ่มมากนะครับคือมันไม่ได้นุ่มอย่าง Nova Blast หรือ Nimbus อะไรพวกนี้หรือ Kayano อะไรพวกนี้นะครับคือ มันมีเอกลักษณ์ของมันเพราะว่าอะไรเพราะว่าโฟมมันเนี่ยโฟมมันไม่เหมือนเพื่อนโฟมมันเป็น โฟม top เลยโฟม top ในสาย performance เลยนะครับ แล้วก็ character ของมันเนี่ยมีความแน่นเด้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ ให้ความรู้สึกที่แน่นเด้งเป็นหลักแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เซตให้รองเท้าคู่นี้มีความ แน่นมากนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือมันมีความแน่นที่ ใช้งานสบายนะครับมันโปร่งมันเบาแล้วก็มันมีชิ้นส่วนของตรงเนี้ยมันนุ่มพอที่จะ รองรับแรงกระแทกนะครับแล้วก็ คืนแรงอะไรต่างๆคือ ไอ้โฟมส่วนด้านล่างเนี่ยผมมองว่าเขาใส่มา ปริมาณเท่านี้เนี่ยมันกำลังดีนะครับคือถ้า ใส่เยอะกว่านี้ผมว่ารองเท้าอาจจะ จมคือมันยวบได้นะครับคือใส่มาแค่นี้ก็ โอเคแล้วครับ รู้สึกว่า มันทำออกมาได้ดีแล้วก็ เวลาเราวิ่งเนี่ยมันรองรับแรงกระแทกดีเราจะลงเท้าที่ส้นเท้ากลางเท้าหน้าเท้าอะไรก็ได้ดีนะครับไม่มีความสะท้านอะไรมันไม่มีแผ่นแล้วก็ จริงๆแล้วรองเท้าค่อนข้างจะ เรารู้สึกว่าแข็งนะครับบริเวณกลางเท้าเนี่ย งอไม่ค่อยไป แต่ว่า มันให้ประโยชน์อะไรคือมันให้ประโยชน์ในเรื่องของความมั่นคงนะครับความมั่นคง เวลา เราลงเท้าไม่ว่าจะแนวนี้นะครับแนวยาวหรือว่า แนวด้านข้างอะไรเนี่ยมันให้ความมั่นคงสูง ฐานรองเท้ากว้างนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้ากลางเท้าแล้วก็ ส้นเท้าเนี่ยฐานกว้างแล้วก็มันให้ความมั่นคงสูงคือมันเป็นรองเท้าที่ มันจะไม่ไปซ้ายไปขวามันลงเท้าแล้วแบบมันจะลงได้ ลงเข้ากลาง มันจะลงได้กลางเท้าเลยนะครับไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาแล้วก็ ให้ความมั่นคงสูงนะครับการยืนการเดินการวิ่งอะไรก็จะทำได้ดีนะครับแต่ว่า นิดนึงคือ เวลาเราวิ่งในเพสเร็วๆนะครับคือคู่นี้ผมลองวิ่งตั้งแต่เพสช้าไปจนถึงเพสเร็วที่ประมาณ เพส3.5นะครับ มันก็ไปได้นะเพียงแค่ว่าฐานรองเท้าเนี่ยมันกว้างและก็มันเอาจริงๆแล้วรองเท้าดูเหมือนมันจะ เทด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้มันเรียบ พอมันเรียบเนี่ยมันจะให้ความมั่นคงที่สูงกว่าคือการออกแบบดีไซน์อะไรของมันเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าออกแบบมาให้เป็นรองเท้าที่ วิ่งเร็วโดยตรงนะครับคือมันออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายยืนเดินวิ่งใส่ลำรองใส่เข้าฟิตเนสได้เพราะฉะนั้น เรื่องของความเร็วอะไรเนี่ยมันถือว่ามันทำได้ดีพอสมควรนะครับ มันก็จะไม่ได้ ดีมากนะครับ เหมือนรองเท้าที่ว่าทำมาให้เราวิ่งเร็วโดยเฉพาะนะครับ คือมองในภาพรวมนะครับของรองเท้าคู่นี้คือทำออกมาใช้งานได้ หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ผลิตรองเท้าคู่หนึ่งให้มีความ ครอบคลุมในการใช้งานนะครับ ก็จะ specific หรือว่าเจาะจงอะไร อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็คือในแง่ของความเร็วก็คือ ถ้าต้องการที่จะหารองเท้าวิ่งเร็วๆนะครับ ก็ ไปตัวอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าต้องการรองเท้าคู่เดียวที่เป็นรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนแผ่นเสริมอะไร แล้วก็ ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป แล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุม ผมถือว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้คือ number one เลยนะครับ คือมาที่หนึ่งเลยครับผม แล้วรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร ผมมองว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับคนทั่วไปนะครับ ตั้งแต่ คนที่เริ่มต้นวิ่งนะครับ ไปจนถึง expert นะครับ มืออาชีพอะไรเงี้ยคือ มันเป็นรองเท้าที่ดีนะครับ ที่ ต้องลองอ่ะยังไงก็ต้องลองคือชื่อเสียงมันดีนะครับ มีกระแสที่ดีนะครับ แล้วก็ มันก็เป็นรองเท้าที่ดีจริงนะครับ ไม่ได้ว่า ทำออกมาแล้วโอ้ค่าตัวสูงจัง แต่ว่าการใช้งานจริงมันไม่สมราคาแต่จากการที่ทดลองใช้จริง ๆ นะครับ จากการใช้งานจริงๆคู่นี้คือ ดีจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ราคามันค่อนข้างดี ราคามัน คือเริ่มจับต้องได้แล้วนะครับ 4,000 กลางๆ ไปจนถึง 5,000 กลางๆ เนี่ยครับ ถ้ามีโอกาสใครที่ยังไม่มีก็ ลองไปหาใช้กันดูนะครับ คู่นี้คือแนะนำจริง ๆ ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าคู่นี้ที่ว่าผม เล่าถึง ข้อดีอะไรต่างๆ ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมนะครับ ก็ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ในช่องหมายิกแลนด์แล้วก็ พบกันใหม่สำหรับคลิปรีวิวต่อไปจะเป็นรองเท้าคู่ไหนไว้ติดตามกันครับ สวัสดีครับ